รวมโมเมนต์น่ารักน้าหลาน พุฒ จุ๋ย เข้าครัวทำสิ่งนี้ให้น้องปีใหม่ ยิ่งโตยิ่งน่ารักและเป็นที่รักของใครหลายๆคนสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวของแอฟ ทักษอร สงกรานต์ เตชะณรงค์ โดยเราจะเห็นพัฒนาการและความน่ารักของน้องปีใหม่ผ่านอินสตาแกรมแม่แอฟอยู่บ่อยครั้ง และที่ผ่านมาแม่แอฟก็พาน้องปีใหม่ไปบ้านดีเจพุฒ พุฒิชัย จุ๋ยวรัทยา แม่แอฟก็ได้เปิดโมเมนต์น่ารักน่ารักขณะไปบ้านของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ โดยบอกว่ารวมโมเมนต์น่ารักน่ารักณบ้านพีเจ ก๋วยเตี๋ยวจั๊บอร่อยเข้มข้น โดยมาที่จุ๋ยแกะทุเรียนแบบอย่างหล่อ แถมด้วยกาแฟ นุ่มๆ โดยน้าพุฒ และเค้กอร่อยเกรดเอโดยปูเป้ ในขณะที่ดีเจพุฒก็ได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมขณะเข้าครัวปอกทุเรียนให้น้องปีใหม่ได้ทาน และถามน้องปีใหม่ว่าอร่อยไหม น้องปีใหม่ทำตาโตและบอกอร่อยมาก บอกเลยค่ะว่าเป็นโมเมนต์น้าหลานที่น่ารักมากๆ ที่สนิทกันตั้งแต่น้องปีใหม่ยังเด็กจนเริ่มโตเป็นสาวแล้ว